คิตตี้คริสติน่าเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังมีภาพสามีเอสกันตพงศ์ฟื้นแล้ว ครอบครัวเตรียมแลงเร็วๆนี้พร้อมแพทย์จากกรณีก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของเอสกันตพงศ์ลุกขึ้นมานั่งยกมือไหว้ หลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้เดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลอีกทั้งทางแอดมิดเพจวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าวันนี้พระอาจารย์ได้เยี่ยมพี่เอสเก่งมากแข็งแรงมากปัญญาดีมากซึ่งก็ทำเอาแฟนๆใจชื้นขึ้นมาแม้ไม่ได้มีการยืนยันว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่ต่อมาทางด้านเอสุภชัยเข้าเยี่ยมเอสกันตพงศ์พร้อมกล่าวว่าล่าสุดเอได้คุยกับผู้จัดการของเอสว่าอยากจะเข้าไปเยี่ยมพี่เอสสักครั้งจะได้ไหมน้องปอยผู้จัดการก็ได้โทรไปคุยกับคุณแม่น้องเอสแล้วคุณแม่ก็บอกว่าได้เลยค่ะแต่ขอเวลาสามวันพอดีว่าคุณลุงพี่เอสเสียพี่เอก็รอเวลาสามวันเมื่อวานถึงได้เข้าไปเยี่ยมพี่เอสเอบอกตรงนี้ได้เลยว่าทิศทางรักษาดีขึ้นดีขึ้นจนเอน้ำตาไหลส่วนที่เอสกันตพงศ์ลุกขึ้นมานั่งได้แล้วตามรูปหรือเปล่านั้นอันนี้เอคุยกับทางบ้านพี่เอสทางครอบครัวแล้วก็ทางน้องชายพี่เอสเราจะมีแถลงให้น้องๆสื่อมวลชนได้ทราบกันเพราะว่าเอว่าเรื่องนี้อยากให้คุณหมอเป็นคนออกมาพูดเองเพราะถ้าเอพูดอะไรออกไปผิดพลาดอาจจะไม่ดีซึ่งตอนนี้กำลังปรึกษาทางโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอว่าจะพร้อมวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ภรรยาเอสประกาศใน ไอ จี เอขออนุญาตให้ทางครอบครัวแถลงอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟและละเอียดอ่อนอยากให้คุณหมอบอกอาการที่ชัดเจนจริงๆล่าสุดคิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์เคลื่อนไหวหลังมีภาพสามีฟื้นโดยทางด้านคิตตี้กล่าวว่าทางครอบครัวขอขอบคุณพี่เอสุภชัยที่แวะมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะคะครอบครัวเตรียมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการพร้อมแพทย์และพี่เอเพื่อแจ้งอาการของสามีดิฉันให้ทราบอย่างเหมาะสมจะได้ไม่มีข้อมูลเท็จใดๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากครอบครัวค่ะโปรดอดใจรอและให้เวลาพวกเราอีกหน่อยนะคะพวกเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแบบของพวกเราค่ะขอบคุณมากที่เข้าใจและยังคงสนับสนุนพวกเรานะคะ